ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าค่าแก๊สหุงต้มในการทำอาหารเลี้ยงสัตว์ ต้องใช้จ่ายปีละหลายหมื่นบาทแต่ว่าทางสวนสัตว์เขาสามารถลดรายจ่ายในด้านนี้ได้ถึง1 ใน 4เอ๊ะเขาทำมาได้ยังไงมันเกี่ยวข้องอะไรกับรายการรู้ค่าพลังงานของเราคุณชุไปหาคำตอบในเรื่องนี้ให้ครับ
พี่ไม้ทำอะไรอยู่คะ
อ๋อต้มน้ำสมุนไพรอยู่อะค่ะ
อ๋อ
ลองชิมดูไหมคะ
ได้ค่ะพี่
ตรงนี้เป็นการต้มน้ำสมุนไพรที่เราใช้อยู่เนี่ยจากแก๊สชีวภาพค่ะ
ก๊าซชีวภาพนี้เหรอคะที่ท้าให้เรามาพิสูจน์
อ๋อไม่ใช่ค่ะ ตรงนี้เป็นแค่ต้นแบบเล็กๆในการเรียนรู้การใช้พลังงานทดแทน
เราใช้มูลอะไรคะในการทำก๊าซ
เราใช้มูลแรดค่ะ
มูลแรด
ใช่ค่ะ